สวัสดีครับ บอยนะครับ จะมาแจ้งนะครับสำหรับท่านลูกค้านะครับที่ได้สมัครกลุ่มออกแบบตู้ไว้นะครับ ตอนนี้ผมทำคลิปเพิ่มขึ้นมาให้อีกอันหนึ่งนะครับ เพราะเห็นมีหลายท่านถามมา เกี่ยวกับเรื่องการอ่านค่า phase ในกราฟย่อยนะครับ ว่า มันอ่านค่ายังไง มันดูยังไงนะครับ แล้ว มันส่งผลยังไงถ้ามันกลับ phase นะครับ จากประสบการณ์จากหลายๆท่านนะครับ ที่เรียนไปแล้วเอาไปใช้งานจริงนะครับ แล้วก็มีหลายท่านที่มาเรียนแล้วจำผิดๆมาจากที่อื่น ก็ มาอธิบายในคลิปนี้นะครับ เรื่องการอ่านค่า phase นะครับ ให้เข้าใจแบบง่ายๆชัดเจนนะครับ จะได้เอาไปใช้งานได้จริงนะครับ ลองเข้าไปศึกษากันดูได้นะครับ ผมทำไว้ให้แล้วสำหรับท่านที่สนใจอยากจะสมัครกลุ่มออกแบบตู้ลำโพงนะครับ ด้วยโปรแกรม Bassbox Pro นะครับ เป็นโปรแกรมแบบมืออาชีพเลย ก็ค่าสมัครกลุ่มนี้นะครับ 1,500 บาทนะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้ครับ